น้ำ
ครับ
น้ำนี่คือปัจจัยการผลิตที่สำคัญที่สุด
อืม
ในเรื่องการมาพัฒนาพืชต่างๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็นั่งคิดนะ
ครับ
ถ้าเราขุดไปเนี่ยประโยชน์ตามมามันจะได้ไหม
ครับ
เออมันจะเสียหายไหม
ครับ
คำนวณดูแล้วผมว่า มันรายได้ดีกว่าที่จะปล่อยให้เป็นนา
อืม
ไม่มีอะไรเลยมีน้ำก็เลี้ยงปลา บนคะนาก็ปลูกต้นไม้ปลูกพืช
ครับ
สิ่งต่างๆที่พวกเราต้องการกินเนาะ
ครับ
เออถ้าพวกเรา คิดว่าแต่ให้เขาทำให้อย่างเดียวไม่ได้
สวัสดีครับ วันนี้ชอยดูฟาร์มรักมาเยี่ยมเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีการขุดโคกหนองนา มีความเป็นมาอย่างไรถึงได้มาขุดโคกหนองนา แล้ว ในส่วนของเจ้าของซึ่งก็ได้อยู่ในส่วนของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดสุรินทร์ด้วย ท่านเป็นใคร ท่านมีความคิดอย่างไรถึงได้มาทำโคกหนองนา เดี๋ยวพบกับท่านครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับคือผมนายไกรศร จังอิน นะครับ ก็ผมเองภูมิใจนะครับที่ได้โครงการมาขุดลอก ของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับถือว่าเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเป็นแนวทางในเรื่องการปลูกป่าแล้วก็เดินทางตามรอยพระกุลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือโครงการโคกหนองนาโมเดล
ครับ
หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะครับ ก็เนื่องจากตัวผมเองนะครับได้โครงการนี้นะครับในปี สองห้า หกสาม นะครับ ก็ดำเนินการน่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับที่ทำการขุดแล้วก็ปรับพื้นที่แล้วก็ปลูกต้นไม้
ครับ
ตอนนี้พื้นที่นะครับที่เราปลูก ก็ถือว่าเยอะอยู่
ครับ
นะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ หลายๆอย่างที่เราปลูกลงไปตอนนี้ก็เจริญเติบโต
อืม
ก็อนาคตนะครับน่าจะไม่เกิน สองถึงสาม ปีข้างหน้า ความสมบูรณ์ก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้บริบทต่างๆเนาะที่ที่ผมปลูกแล้วก็ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบ่อปลาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แล้วก็สิ่งอื่นๆนะครับที่ปลูกสร้างนะครับในเขต
ครับ
โคกหนองนานะครับสามไร่ก็สามงานกว่านะครับเกือบสี่ไร่ อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับตามที่ผมดูปลาเยอะนะครับปลาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ข้าวนะครับ ข้าวที่ปลูกนะครับในโคกหนองนาแล้วก็ พื้นนานะครับที่อยู่นอกเขตของโคกหนองนาก็ถือว่าปีนี้สวยมากครับสวยมาก
ครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของท่านผู้ใหญ่ไกรศรซึ่งก็มีการขุดโคกหนองนา เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ใหญ่พาชมโคกหนองนาของท่านผู้ใหญ่ครับ เรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับพาชมหน่อยครับ
อืมอ่ะครับผมครับผม อ่ะ
พื้นที่ที่ขุดโคกหนองนานี่คือสามไร่กว่าเนาะ
ครับผมสามไร่สามงานกว่าครับ
ครับ ก็พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับที่เป็นพื้นสิบแปดไร่เนาะ
สิบแปดไร่สามงานกว่าครับ ครับสิบแปดไร่สามงานกว่า
ครับ
ครับผม
ท่านผู้ใหญ่มีความคิดอย่างไรถึงได้มาขุดโคกหนองนาครับ
ก็แนวคิดเนาะ ก็มองอนาคตของตัวเองว่าหลังจากเกษียณผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ทำยังไงเราจะมีงาน แล้วก็จะจะมี หลาย ๆ อย่างที่เราอยากปลูกต้นไม้
ครับ
เราอยากเลี้ยงปลาอยากทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องการ สืบสานรอยต่อของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ครับ
ที่พระองค์ท่านนะครับอยากเห็นประสบนิกรชาวไทย
ครับ
ที่มีความเข้มแข็ง
อืม
และก็ครอบครัวนะครับที่จะพัฒนาสู่โมเดลนะครับหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ครับ
นะครับ อันนี้คือแนวคิด
อืม
ผมเลยคิดว่าทำยังไงเนาะจะมีโอกาสนะครับเข้าร่วมโครงการ ของโคกหนองนาโมเดลได้ นะครับ อันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ
ครับ
นำเรียนให้พี่น้องนะครับได้ทราบ
ครับ
ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก
ครับ
นะครับ ดีมาก แล้วก็ส่งผลให้ครอบครัวเรานะครับ มีทุกอย่างเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องต้นหมอกต้นไม้ที่พวกเราอยากปลูกอยากกิน
ครับ
แล้วก็สิ่งต่างๆที่พวกเรานะครับมองว่าสิ่งไหนที่ พวกเราต้องการสิ่งไหนที่พวกเราอยากกิน
อืม
เราก็สามารถหามาตนเองมาปลูก
ครับ
นะครับ ก็อยู่ที่พวกเราเองนะครับว่าพวกเราอยากกินอะไร อยากเลี้ยงอะไร อยากปลูกอะไร อยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง
ครับครับ
นะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางที่แท้จริงนะครับ
ผู้ใหญ่คิดนานไหมก่อนที่จะวางแผนขุดโคกหนองนานี่ครับ
อันนี้ โอ้ผมคิดมาสองปี
อืม
สองปีสามปีเสนอไปแล้วไม่ผ่านเนาะ
ครับ อืม
ที่ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรหรอกคือที่ไม่ผ่านก็คือเอกสารมีปัญหา
อืม
เพราะผมเองชื่อเมื่อก่อนมันเป็นนายฉลวย
ครับ
แต่บังเอิญณปัจจุบันเป็นนายไกรศร
อืม
เอ่อทีนี้ผมผมลืม
ครับ
ลืมเสียบใบที่เปลี่ยนชื่อไป
อ๋อ
เออก็เลย
คือลืมเอาเอกสารแนบไป
เออเออลืมเอาเอกสารเนี่ยไป
ครับ
ก็เลยโครงการแรกตก
อืมครับ
เออ ทีนี้หัวหน้าว่าเออถ้าผู้ใหญ่มีใบเปลี่ยนชื่อก็ส่งมา
อืม
ก็เลยส่งไปทีนี้เขาก็เลยยกโครงการเก่าขึ้นมาให้
ครับ อืม
เพราะว่าถือว่าเราไม่ผิดแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้แนบเอกสารเรื่องการเปลี่ยนชื่อ
ครับ เอกสารยังไม่ครบ ครับ
อ่าครับผมเอกสารไม่ครบ
ตอนที่ขุดนี่ ได้ปรึกษากับแม่บ้านไหม แม่บ้านเขาโอเคอยู่เนาะ
โอ้ปรึกษาครับปรึกษาบอกลูก
ครับ อืม ครอบครัวเขาก็โอเค
ลูกหลานก็โอเคหมดเลยครับ
เพราะว่าหลายคนนี่เวลาจะขุดนี่
เออ
บางทีแม่บ้านหรือคนในครอบครัวไม่เห็นด้วยแต่ครอบครัวของผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาเลยเนาะ
การนี้โอเคเลย ไม่มีปัญหาเลยครับพร้อม
คือทุกคนเห็นด้วย
เออทุกคนเห็นด้วย
เพราะอะไรทำไมทุกคนถึงเห็นด้วยครับ ผู้ใหญ่ครับ
เพราะมองอนาคตข้างหน้าถ้าพวกเราไม่มองอนาคตข้างหน้า
ครับ
ก็เหมือนท่านดอกเตอร์ว่าแหละคือเขาไม่เข้าใจไม่เข้าใจเขาก็ไม่ต้องการแต่ผมมองอนาคตข้างหน้าลูกก็มองอนาคตข้างหน้าเหมือนกันไอเดียคล้ายๆกัน
อืม ครับ อืม ครับ คือจะทำนาอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
เออใช่ทำนาอย่างเดียวไม่ได้
ต้องมีการปลูกพืชผสมผสานเนาะ
เออเราต้องมีแหล่งหนึ่งล่ะน้ำ
ครับ ครับ
น้ำนี่คือปัจจัยการผลิตที่สำคัญที่สุด
อืม
ในเรื่องการมาพัฒนาพืชต่างๆ
ครับ
ทีนี้ต่อมานะครับหลังจากมีน้ำ เราก็ต้องมีปลา มีปลาก็ปลูกต้นหมอกต้นไม้ที่พวกเราต้องการ
อืม ครับ ครับ
เราสามารถดึงน้ำนะครับที่เรามีอยู่ ไปรดผักพืชต่างๆที่เราปลูกเนาะเพื่อให้เจริญเติบโตได้สมบูรณ์แบบ
อืม ครับ
อันนี้คือ
แสดงว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยเป็นที่ดอนใช่ไหมเป็นที่โคกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นที่ที่ดอน
แสดงว่าทุกปีนี่คือทำนาไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ได้ได้อยู่ครับแต่ว่าไม่สมบูรณ์
เออก็คือน้ำไม่มี
เพราะน้ำน้ำเออน้ำไม่มี
เพราะนั้นวิธีการที่จะกักเก็บน้ำก็คือต้องมีการขุดบ่อ
ครับครับถูกต้อง
เพราะนั้นโครงการขุดโคกหนองนาถือว่าเป็นคำตอบ
ถูกต้องแล้ว
ที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้
เออครับผมถูกต้อง
เพราะนั้นอันนี้เริ่มขุดเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ปีน่าจะปีหกสามครับ
ปีหกสามเนาะแสดงว่าตอนนี้ก็คือเกือบสองปีแล้ว
ครับ ครับครับครับเกือบสองปี
หลังจากที่ขุดโคกหนองนาเสร็จแล้วนี่ท่านผู้ใหญ่เริ่มทำอะไรก่อนครับ
โอ้ก็เริ่มมาปรับพื้นที่ถนนให้เรียบร้อยก่อนก่อนก่อนที่จะปลูกต้นไม้เนาะ
อืม ครับ ครับ
เออเราก็อาศัย รถไถในชุมชน
อืมครับ
เอ่อมาช่วยปรับพื้นที่ให้มันโอเคเรียบร้อย
อืม
หลังจากนั้นเราก็อาศัยบุคลากรในครอบครัวเรามาช่วยกัน
ครับ
ปรับปรับเรียบร้อย
อืม
ทีนี้เราก็กำหนดเรื่องจะปลูกต้นไม้เลย
ครับ
นะครับ ปลูกต้นไม้ว่าจะเอาต้นไม้อะไรเนาะ
อืม
แรกๆเราก็ ไม่สามารถที่จะขอต้นไม้จากหน่วยงานอื่นได้
อืม
ก็ต้องซื้อตนเองนะครับไปหาซื้อ
ครับ แสดงว่าโครงการนี้เขาขุดโคกหนองนาให้เราอย่างเดียวแต่ว่าต้นไม้เราต้องไปหามาเองมาปลูกเอง
ถูกต้อง หาเองหาเองครับหาเองครับ
แต่ว่าพื้นที่แถวนี้นี่จากการสังเกตนี่ก็คือเกือบสองปีแล้วผู้ใหญ่ก็มีการปลูกกล้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็ปลูกพืชต่างๆโดยเฉพาะยิ่งหมาก
ครับ
ผู้ใหญ่ปลูกหมากเยอะมากกี่ต้นครับผู้ใหญ่ครับ
โอ้พันห้าร้อยหกสิบห้าต้นครับ
ทำไมถึงวางโครงการที่จะปลูกหมากครับ
เพราะว่าดูในกระแสของเอ่อการ ความเป็นอยู่ของประชาชนทุกวันเนาะว่าน่าจะเข้ายุคของข้าวอยากหมากแพง
อืม ครับ
เออคนเฒ่าโบราณบอกว่า
อืม
เออลูกหลานให้เอออย่าทิ้งหมาก
ครับ
เพราะหมากนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ
อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้ว
อะไรล่ะของ เอออยู่กับคุกคนไทยมานานไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่ขาดหมากไม่ได้
ครับอืม อืม
ผมก็เลยว่าเออเอา เมื่อ
ก็คือหลักๆก็คือหลังจากที่ขุดโคกหนองนาแล้วคือเอาหมากมาปลูก แล้วก็
ไม่ปลูกต้นไม้ก่อนครับ
ปลูกต้นไม้ผสมผสานกันครับ
หมากนี่น่าจะเป็นอันดับสาม
ครับ
หมากน่าอันดับสาม
ก็คือหมากเนี่ยไม่ได้ปลูกอย่างเดียวก็คือปลูกผสมผสานกันไปเนาะ
ถูกต้องครับมีต้นไม้มีอะไรไป
อืม
ทุกทุกแปลง
อืม
เออจะมีหมากแกมไปทุกทุกแปลงครับ
ครับ ก็คือก็มีการปลูกพืชผสมผสาน
อันนี้อันนี้ ครับถูกต้องครับ
นี่ครับสาคู
เอ่อมีทั้งนาครับนาก็สวยด้วยนะดู
ครับ นี่ข้าวสวยมาก
เอ่อข้าวสวยมากครับ
แล้วก็เป็นข้าวอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผู้ใหญ่ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
ไม่มีครับไม่มีเรื่องสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ผู้ใหญ่หลังจากที่ขุดโคกหนองนาแล้วนี่อะไรทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนครับผู้ใหญ่ครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจน
ครับ
ก็มองเห็นชัดก็คือปลูกต้นไม้
อืม
ที่เราปรับพื้นที่เนาะ
ครับ
ปลูกต้นไม้ปุ๊บ เราก็เออโอเค พอดีลูกชายเขามองเห็นปัญหาตรงนี้ปุ๊บเขาก็ซื้อเรือเนาะ
อืม
เรือมาดูดน้ำเพื่อรดต้นไม้
อืม
เนี่ยดูแลต้นไม้ข้างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเรือ ยาวสายยาวประมาณห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบเมตร
อืม
เราก็มาดูดแล้วก็จะรด อันนี้
แสดงว่าแต่ก่อนนี้ก็คือไม่มีกล้วยไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ก็คือเป็นพื้นที่โล่ง
ครับพื้นที่โล่งพื้นที่โล่ง
อืมแล้วก็แห้งแล้ง
ครับ พื้นที่โล่งแล้วตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ของ หญ้าอะไรนะ หญ้า
เป็นหญ้าแบบไหนหญ้าที่มัน
หญ้าน้ำน้ำนะ
อ๋อ
หญ้าน้ำหนาม
หญ้ามายาราบหรือเปล่า
เออมายาราบมายาราบเยอะตรงนี้ครับตรงนี้
ครับครับ อืม
เออหญ้าน้ำมายาราบเยอะนะครับ
ครับ ก็เลย ก็คือทำอะไรก็ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
ให้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
แต่พอขุดโคกหนองนาแล้ว
มันมีน้ำเออ
มันมีน้ำ
ครับมันมีน้ำ
แล้วที่สำคัญที่สุดนี่เห็นปลาเยอะมาก
ครับหัวปลาเนี่ยสุดยอดเลยครับ
อืม เพราะนั้นเนี่ยจะกินปลาก็ได้นะผู้ใหญ่เนาะ
ครับครับ
อืม นี่ครับ
คือปลานี่สมบูรณ์มากครับปลานี่นี่สมบูรณ์
อืมความอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ ลงไปเอาหญ้าเอาอะไรในคลองเนี่ยแลน ปลาวิ่งชนนะ
ครับปลาเยอะเนาะ
วิ่งชนขา เออถือว่าสมบูรณ์
อืม
นะครับแม้แต่ในนาข้าวนี่ เนี่ยมายืนดูด้วยนั่นนะเห็นไหมนะ
โอ้อันนี้คือ
โอ้งอแงกงอแงกเลย
ก็คือปลาเยอะแยะเลย
ครับปลาเยอะแยะเลย
นี่ผู้ใหญ่เอา
อืม
แหนแดงมาด้วยเนาะ
เออแหนแดงมาปล่อยไว้
อืมนี่ข้าวสวยมากครับถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่ตรงนี้กับพื้นที่ที่อื่นที่ทำนา
ครับครับ ครับ ครับครับ
ตรงนี้จะมีความสวยงามมากอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
หลายคนนี่เวลาจะขุดโคกหนองนานี่ผู้ใหญ่หลายคน กลัวจะเสียพื้นที่ผู้ใหญ่คิดยังไงครับ
อืมเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็นั่งคิดนะ
ครับ
ถ้าเราขุดไปเนี่ย ประโยชน์ตามมามันจะได้ไหม
ครับ
เออมันจะเสียหายไหม
ครับ
คำนวณดูแล้วผมว่า มันรายได้ดีกว่า ที่จะปล่อยให้เป็นนา
อืม
ไม่มีอะไรเลยนะ
คือถ้าทำนาก็ปีหนึ่งได้ปีละครั้ง
เออ ครับปีละครั้งไม่ได้อะไรผลผลิตอะไรเลย
และที่สำคัญก็คือพื้นที่ไม่มีน้ำก็ทำนาไม่ได้
ไม่มีน้ำข้างเคียงข้างเคียงก็เสียหายหมด
ครับอืม
แต่มาดูปีนี้ท่วมหมดเลยนี่ครับสองข้างข้าง
ครับ แต่ที่อื่นนี่ ปีนี้โดนพายุเนาะ
ครับปีนี้ลมพายุ
ก็คือได้รับผลกระทบแต่ว่าที่ของผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
อืมรับน้ำได้เต็มที่
ครับเต็มที่ครับ
นี่คือสำคัญสระนี้ขุดกี่เม็ดครับผู้ใหญ่ครับ
อืมก็น่าจะประมาณแปดเมต
ประมาณแปดเม็ดได้ไหม ครับประมาณแปดเม็ดได้ครับ
รความลึกแปดเมตรครับ อืม ทั้งสองบ่อครับทั้งสองบ่อแปดเมตร
นี่ครับ อืม คือพอมีน้ำแล้วเนี่ยทุกอย่างก็มีชีวิตเนาะ
ครับมีชีวิต
มีน้ำมีชีวิต
ครับ
เลี้ยงปลาได้เยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงอะไรครับผู้ใหญ่ครับ
อ๋อตัวนี้
นี่
ผมเอาไอ้แหนแดงมาปล่อยนะ
อ๋อแหนแดงนี่ครับมาดูนิดหนึ่ง
ครับ
แหนแดงนี้มีประโยชน์มากมายเนาะเลี้ยงปลาก็ได้มาเป็นปุ๋ยก็ได้
ครับ
นี่
มาปล่อยแล้วก็ สักพักหนึ่งเราก็มาเอา ไอ้ตะข่ายตักแล้วให้ปลา
ครับ
เป็นอาหารปลาไป
เป็นอาหารของปลา
เป็นอาหารปลาไปในตัว
นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ทุกท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีต้นหมากล้อมรอบเลย นะครับแล้วก็มีพืชพันธุ์ต่างๆโดยเฉพาะไม้ป่าก็มีก็มีการปลูกแซมไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
พื้นที่ประมาณหลังจากที่ขุดก็คือประมาณปีกว่าเนาะ
ครับ
ก็คิดว่าอีกสักปีสองปีนี่น่าจะอุดมสมบูรณ์มาก
ครับผมคิดงั้นแหละ นะอีกประมาณสองปี สองปีสามปีน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
สวยงามมาก ครับ
ก็ดูจะปลูกมาให้แทบจะไม่มีที่ว่างเนาะ
ครับ
ทั้งหมากทั้งข่าทั้ง
อืม
อะไรนะครับ แต่ก็เสียอย่างเดียวคือตะไคร้เนี่ยตะไคร้ยังสู้น้ำไม่ได้เนาะ
อืม
เออโดนน้ำปุ๊บมันก็จะตาย
ครับ อันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์
เออ ครับ
กล้วยหลากหลายชนิด
ครับ
ตะไคร้ก็เยอะแยะมากมาย
ข้างเคียงเราก็จะปลูกต้นอีทือต้น
อืม
มันต้นอะไรนะครับมันมันบ้านเออมันป่าเนาะมันป่าเออ
อืมครับ นี่เยอะแยะมากมาย
ครับ นี่คือความสมบูรณ์
วันนี้ต้นพูนซับ
ของพื้นที่นา
หรือต้น
อันนี้ต้นจบกใหญ่ครับ
อ่าจบกใหญ่หรือเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นต้นพูนซับแล้วเนาะ
บ่
ครับต้นพูนซับ
อ๋ออ๋อต้นคูณซับเออ
นี่ครับข้าวนี่จะสังเกตเห็นว่าเป็นแปลงเล็กๆที่เป็นพื้นที่ว่างของการ
ครับ
ปรับ พื้นที่
ครับ
ก็จะเหลือเป็นเป็นที่ทำนาเนาะ
ครับ
นี่ครับจะสังเกตเห็นว่า
ตอนตอนนี้ก็มาปลูกผักหวานแล้วก็
นี่
ต้นกัญชาเพื่อไว้บำบัด
ครับ
เออดูแล
เอาไว้ทำประโยชน์ได้เนาะ
ดูแลสุขภาพ
นี่ต้นข้าวสวยงามมากครับนี่โหกำลังตั้งท้องละผู้ใหญ่
อืมครับครับ
นี่ครับต้นไม้หลากหลายคือตอนนี้ไม้ป่าก็กำลังเจริญเติบโต
ครับ
นะครับก็สวยงามมาก
นี่ต้นสมุนไพรครับนี่
อืม
นี่นี่ อันนี้ต้น ปลาไหลเผือก
อ๋อนี่ผู้ใหญ่ก็
ครับครับ
ม
อ่าพียายามอนุรักษ์
ครับพยายามอนุรักษ์
เออ นี่ต้นปลาไหลเผือก
สมุนไพรต่างๆไว้ด้วยเนาะ
ครับนี่ปลาไหลเผือก
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้น
ครับ
รูปแบบของการขุดโคกหนองนาของผู้ใหญ่เนี่ยเป็นรูปอะไรนะครับผู้ใหญ่ครับ
เป็นรูปหัวช้าง
อ๋อมันมีแบบใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ตาช้างอันนี้อันนี้ตาช้าง
อ๋อ
แต่ว่าผม ทำนาไม่ได้ผมก็เลยจำเป็นต้องต้องถมตาช้าง
อืม
คือปิดตาช้างไว้
ก็คือปรับให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ของเรา
อืมปรับให้เหมาะสมเออครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาตามดูพัฒนาการของสวนป่าของสวนป่าและโคกหนองนาของท่านผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวเราจะเอาโดรนมามาบินดูครับเราจะเห็นภาพชัดเจนเนาะ
ครับ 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 นี่ก็มาปีนี้ที่มองเห็นชัดเจนก็คือ ไอ้ไส้เดือนเนาะไส้เดือนมันมันขึ้นมาเต็มเลยเมื่อก่อนไม่มีครับ
อืมครับ แต่ก่อนไม่ค่อยมีใช่ไหมฮะ
มาไม่ค่อยมีครับเมื่อก่อนไม่ค่อยมีนี่ตอนนี้ไส้เดือนเต็มเลยครับ
อ๋อ คือพื้นที่ตรงนี้นี่พ่อผู้ใหญ่ก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเนาะ
ข้างๆ ไม่ไม่ครับ
เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะผมไม่ชอบ ผมผมไม่ชอบเคมีอยู่แล้วครับ
ครับเนี่ยฮะ
อืม เรื่องฉีดยาวัชพืชอะไรเลยผมไม่ไม่เอาอยู่แล้ว
ครับ
เพราะ
นี่ครับ สวยงามมาก ตอนนี้นี่ โคกหนองนาแห่งนี้มันก็เป็นเสมือนเป็นที่พักผ่อนยามเกษียณเนาะ
ครับถูกต้องครับ
ผู้ใหญ่เกษียณแล้วเนาะ
ครับเกษียณแล้วเกษียณได้ปี
อืม
กว่าๆนิดนึงนะครับเมื่อวันที่แปดกันยาที่เมื่อกี้เนี่ยครบหนึ่งปี
อืมครับ
อืมอันนี้ก็
ก็คือหลังจากเกษียณก็ได้มา
ทำงานเต็มที่ครับ
ช่วยงานสังคม
อืม ครับ
แล้วก็นี่มาทำสวนเป็นงานอดิเรกแล้วก็ถือว่าได้มาใช้ชีวิต
ครับ
อยู่กับถือว่าเป็นที่พักผ่อนด้วยเนาะผู้ใหญ่เนาะ
โคเนาะ อืมครับผมครับผมถูกต้องครับ
อืม ครับ นี่ทุกท่านจะพบครับว่า พื้นที่ตรงนี้กักเก็บน้ำได้เต็มที่
ครับ อันนี้นี่บ่อแรกครับ
เมื่อปีที่แล้วนี่แล้งไหมพ่อผู้ใหญ่
แล้งครับปีที่แล้วแล้ง
แล้งยังไม่มีน้ำคือขุดมานี่ยังไม่มีน้ำใช่ไหมฮะ
โอมีอยู่ครับแต่มันไม่สมบูรณ์เหมือนปีนี้
อ๋อ
มีอยู่แต่ว่าไม่สมบูรณ์เหมือนปีนี้
แสดงว่าปีแล้วขุดมาเนี่ยก็คือกักเก็บน้ำได้บางส่วนตรงที่มีลึกเนาะที่มีความลึก
ครับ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  ครับมีความลึก
แต่ว่าปีนี้กักเก็บน้ำได้เต็มที่
โอ้เต็มที่เลยครับนี่อันนี้อันนี้คือบ่อแรกบ่อหัวช้าง
ครับเนี่ย ครับ อืมอืมนี่ครับจะเป็นแบบนี้เนาะ
อืมบ่อหัวช้างอืมครับ
นี่ ก็คือ ปีนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่า
ครับ
จะแล้งหรือไม่แล้ง
ครับ
อืมเพราะว่า
น้ำ
ปริมาณของน้ำเก็บได้เต็มที่
สมบูรณ์มาก
ครับสมบูรณ์มาก
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะไม้ป่าและก็ต้นหมากแล้วก็ผลหมากรากไม้นี่เยอะมาก
ครับ วัวเยอะมากเลย
ครับนี่ก็ปลูกแซมแซมกันไปครับ
ครับ
เพราะนั้นหลายคนที่คิดว่ามีพื้นที่ สามารถที่จะแบ่ง มาขุดโคกหนองนา จะเข้าร่วมกับโครงการก็ได้เนาะ
ครับ
เข้ายากไหมผู้ใหญ่การเข้าร่วมโครงการการขุดโคกหนองนาเนี่ยตอนที่ผู้ใหญ่
ก็
เข้าในช่วงแรก
ก็แรกๆมันต่างคนต่างกลัวเนาะต่างคนต่างไม่มั่นใจในเรื่องโครงการนะ
ๆครับ ครับ
เออก็เลยคนสมัครอาจจะน้อย
ครับ
แต่ต่อมาก็มีคนสมัครเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
แต่แต่ปีปีนี้น่าจะยังยังชะลออยู่
อืมต้องรอดูงบประมาณของรัฐบาลด้วยเนาะ
เพราะว่าเนื่องจากว่า เออใช่ใช่มันอยู่กับ
แต่ว่าสามารถไปลงชื่อไว้
อืมสามารถลงชื่อไว้
ครับ อืม
นะครับนำเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารสิทธิ์นะครับ
ไปยื่นที่ไหนนะผู้ใหญ่
ไปยื่นที่พัฒนาชุมชน
ของจังหวัดนั้นๆเนาะ
ของแต่ละอำเภอครับ
เราของแต่ละอำเภอครับ
ครับของแต่ละอำเภอ
อืม แต่ก็เท่าที่ผู้ใหญ่ขุดมานี่ผู้ใหญ่มีความมั่นใจนะว่าการขุดโคกหนองนานี่เป็นการแก้ปัญหา ได้ในระดับหนึ่ง
การเปลี่ยน โอ้ถูกต้องเลยการเปลี่ยนแปลงของชีวิตครอบครัว
ครับ ครับ
ถือว่าดีขึ้นครับดีขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ลองเล่าให้ฟังว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ชีวิตครอบครัวเนาะเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีอะไรหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็จะไปอยู่บ้าน
ก็คือไม่มีกิจกรรมร่วมกัน
ไม่มี ครับไม่มีกิจกรรมอื่น
อืม
คนที่ไม่มี ยางพาราไม่มีส่วนการปลูกมันปลูกอะไรก็อยู่เฉยๆครับไม่มีอะไร
อืมไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
แต่ว่าอย่างผู้ใหญ่เนี่ยพอขุดโคกหนองนาแล้ว
เออ โอ้งาน <coughs> ครับ
คือทุกวันแทนที่จะอยู่บ้านเฉยๆก็มาอยู่สวน
ครับมาอยู่สวนมาสวน
ก็มีกิจกรรมการทำร่วมกัน
ครับ
ปลูกต้นไม้เนาะช่วยดูแลสวน
ก็มีกิจกรรมเครือข่ายประสานมาเราก็ไปร่วมกิจกรรมเพื่อน
ครับ อืม
เพื่อนทีมงานเพื่อนเครือข่ายด้วยกัน
แล้วก็เหมือนเป็นกิจกรรมเอามือ
ครับ
ของผู้ใหญ่มีกิจกรรมเอามือด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมี
อ๋อที่มาปลูกทั้งหมดนี่ก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่พี่น้องในเครือข่ายมาร่วมกันใช่ไหมครับ
เป็นส่วนหนึ่งของของกิจกรรมของ เครือข่ายครับมาร่วม
อืม
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับมีกิจกรรมก็นัดมาที่สวนเรา
ครับ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งเนาะผู้ใหญ่เนาะไปผู้ใหญ่เดินดูอีกฝั่งหนึ่ง
ครับครับครับผม
นี่ครับทุกท่านจะพบว่าผู้ใหญ่ปลูกกล้วย ปลูกหมากปลูกผลไม้ปลูกสมุนไพรมากมายสวยงามครับ ซึ่งจากพื้นที่โล่งๆไม่ได้มีอะไรเลยในสมัยก่อนเนาะ
ครับไม่มีอะไรเลยครับ
เออแต่ว่าช่วงนี้นี่ โอ้โหอุดมสมบูรณ์ครับ
สมอืม สมบูรณ์
อืม
เนี่ยมาดูทางนี้เนี่ย
ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าระยะเวลาไป หลังจากที่ขุดเนี่ยก็คือแค่ปีกว่าเนาะ
ครับ
อืม แต่ว่าคิดว่าอีกประมาณสัก ปีสองปีจากนี้ไปน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ อันนี้อันนี้ก็ต้นดอกกระเจียวครับนี่
อืมอันนี้ก็คือ
ดอกกระเจียว
ได้ต้นมาจากไหนครับผู้ใหญ่ครับ
ได้มาจากตุ
อ่าเครือข่ายเนาะ
อ่าเครือข่ายเครือข่าย
อืมครับมาร่วมด้วยช่วยกันครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นี่
เออ
โอ้นี่
ด้านข้างๆก็ตะไคร้
มีตะไคร้
ทั้งมะม่วงทั้ง ต้นยางพาราเออยางนา
อืม ครับมียาง
นะครับ
นามีไม้ป่า ไม้ผลหลากหลาย
ครับ ครับ
คือถ้าปล่อยพื้นที่เฉยนี่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเนาะ
ครับถูกต้อง
อืมแต่พอขุดแล้ว
ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยครับ
เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการเชิงพื้นที่
ครับ
โอ้เยอะแยะครับปลูกอะไรก็ได้สวยงาม
มีหลายอย่างครับ
นี่เยอะแยะครับ
ย้อนไหมย้อนทางนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูเดินดูกัน ก็วันนี้เรามาดูพัฒนาการของ
อู้
โคกหนองนาครับ
ห่วยไปยังไงเดี๋ยว
แปลงท่านอดีตผู้ใหญ่ไกรศรครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก็ เกษียณแล้วเนาะ
ครับเกษียณแล้ว
อ่าแล้วก็ หลังจากเกษียณก็นี่ครับมาทำโคกหนองนา
อืม ครับ
นะครับได้ปีกว่าแล้วกำลังสวยงามซึ่งเรามาดูพัฒนาการนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสักสองสามปี เราจะมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งมาดูพัฒนาการ
ครับ
ว่าที่สวนมีความแตกต่างอย่างไรนี่ครับ
ก็ดูข้างๆเนาะดูต้นหมาก ต้นไม้ดู
โอ้โหนี่ หลายคนบอกว่าขุดโคกหนองนาแล้วนี่พื้นที่จะเสียผู้ใหญ่คิดยังไงเอ่ย
ก็ ผมดูแล้วไม่เสีย
ครับ
ที่เสียคือขุดแล้วไม่ปลูกอะไรเลย
อืม
อันนั้นเสียแน่นอน
ครับ
เออถ้าขุดแล้วปลูก มีน้ำก็เลี้ยงปลา บนคะนาก็ปลูกต้นไม้ผู้พืช
ครับ
สิ่งต่างๆที่พวกเราต้องการกินเนาะ
ครับ
เออถ้าพวกเรา คิดว่าแต่ให้เขาทำให้อย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องช่วยตัวเองเออเราต้องช่วยตัวเอง
จ้างเขาก็ไม่ได้ ผู้ใหญ่จ้างเขาไหมนี่
ไม่ครับไม่เออเราพาครอบครัวทำเองครับอืม
อ๋อคือทำเอง ครับอืมก็เป็นกิจกรรมของครอบครัว
ก็มีแต่เพื่อนกิจ เพื่อนกสิกรรมที่มาช่วยกัน
ครับ
เออนอกนั้นก็ไม่มีครับมีแต่เรามาอย่างนี้แหละมา
อืม
ตื่นเช้าเราก็มาในวันว่างก็ชวนแม่บ้านมาปลูก
อืม
วันไหนแม่บ้านติดภารกิจพวกก็มาเองอย่างนี้นะมามามาปลูกมาทำไป
ครับ อืมหลายคนบอกว่าเกษียณแล้วเหงา
ครับเหงาไม่เหงาครับเรามีงานทำ
<laughs> คนอื่นนี่ไม่เหงาเนาะ
เอออืมไม่เหงาอืม
อืมผู้ใหญ่ก็ไม่เหงา
ไม่เหงาครับไม่เหงา
ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้โอ้ไม่เหงาครับถ้าไม่มีกิจกรรมแบบนี้นี่เหงาแน่นอน
โอ้เหงาแน่นอนครับเหงาแน่นอน โอ้ยอยู่ยังไงเนาะกว่าจะมืดจะค่ำจะสว่างเนาะ
ครับนี่ ครับ อืมแต่ถ้าผู้ใหญ่สบายมาก
ต้องคิด ครับ
นี่
ดีใจดีใจที่ได้โครงการนี้ด้วยอืม
ครับอืม
ครับดีใจมาก
นี่ครับโอ้ไผ่ก็มีเนาะ
ครับนี่ดู
นี่ไผ่หวาน ดีเฉพาะข้าวฮะดูข้าวเนี่ยสวยงามมาก
อืม
โอ้ สวยงามจริงๆนี่ครับ ปลานี่ก็เยอะนะผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ ดูมันเพื่อนเลยนะ
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
มันมันกินอะไรของมันวะ
อุดมสมบูรณ์จริงนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับครับ นี่มาดูมันกินเนี่ยมันเนี่ย
โอ้เนี่ย
โอ้มันบ่อายเลยไหม
<laughs> มัน
<laughs>
มากินแหนแดงเนี่ยมันไม่สนมันไม่สนใจเราเลยนะ
เออกินหน้าแดง เออไม่สนใจเราเลย
สวยงามมากครับ โอ้ คือพื้นที่ทั้งหมดประมาณสามไร่เท่าไหร่นะผู้ใหญ่ครับ
สามไร่สามงานกว่าครับเกือบเกือบสี่ไร่
สามไร่สามงานกว่า
อืมเกือบสี่ไร่
ครับนี่ครับความ
แต่โครงการเราสามไร่
แต่ว่าเวลาถมดินไปแล้วก็อาจจะ
มันเลย
อืม
ก็ไม่ว่า
ครับ ก็ไม่ถือว่า
เพราะ
เสียที่เนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับไม่เสียไม่เสีย
ครับแต่เหมือนที่ผู้ใหญ่ว่าแหละถ้าคือถ้าเกิดว่า ขุดแล้วไม่ปลูกอะไรเลย
นั่นเสียแน่นอน
นั่นเสียเนาะ
ครับเสียแน่นอน
แต่ว่าโครงการขุดโคกหนองนาเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมครับเช่นหนึ่งไร่สามไร่นี้เนาะ
ครับครับ ครับครับ
เราเลือกได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเรา
อืม มัน <coughs> มันมีหนึ่งไร่สามไร่ห้าไร่
ครับ อืม
แล้วก็สิบสิบห้าไร่
ครับ
เออมันมีสี่
ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของพื้นที่
แมน
ถ้าเรามีพื้นที่เท่าไหร่ถ้าเราอยากทำก็สามารถทำได้
มันอยู่ มันอยู่ที่เจ้าของนาด้วย
ครับ
ว่าต้องการโครงการแบบไหนและพื้นที่เหมาะไหม
ครับ อืม
โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องเช็ครายละเอียดเยอะ
ครับ ครับ
เออ
เอาสุดท้ายครับผู้ใหญ่ครับอยากให้ผู้ใหญ่สรุปครับ ว่าการขุดโคกหนองนาเนี่ย คือมันมีประโยชน์อย่างไร และสำหรับใครที่คิดว่าจะขุดเนี่ยควรวางแผนอย่างไรถึงจะ บริหารจัดการเชิงพื้นที่ได้มีประโยชน์ที่สุดครับเรียนเชิญผู้ใหญ่ฝากหน่อยครับ
ครับผม ก็ฝากถึงพี่น้องที่คิดนะครับในเรื่องการจะขุดโคกหนองนาโมเดล
ครับ
อย่างน้อยก็ขอให้เราพร้อม แล้วก็ครอบครัวพร้อม
ครับ
แล้วก็พื้นที่พร้อมสามอย่างนี้ ก็ดำเนินการได้เลย
ครับ
ว่าเราเนี่ยต้องการเท่าไหร่ต้องปรึกษาครอบครัวให้ดีแน่นอน
ครับ
เอ่อต้องการหนึ่งไร่ต้องการสามไร่ห้าไร่หรือสิบห้าไร่ นะครับเราต้องการเมื่อขุดแล้ว เราต้องวางแผนให้จบ
อืม
ว่าซ้ายขวาน้ำจะไปยังไงยังไง เราต้องอ่านให้จบตัวเอง
ครับ
ก็เหมือนผมผมอ่านแล้วว่าน้ำมามันต้องตันอยู่นี้ เราก็สามารถที่จะโยงน้ำลงไปข้างล่างได้ แต่บังเอิญน้ำข้างล่างมากกว่าอีก
ครับ อืม
เราก็สามารถโยงเข้ามาข้างในได้
ครับ
นี่คือบริบทของน้ำ ทีนี้เมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว เราทำยังไง เราจะปลูกอะไร ต้องการกินอะไรเนาะ ให้เราศึกษาในครอบครัวเราถามกัน
ครับ
นะครับ เพื่อเราจะได้ปลูกต้นไม้ตามใจผู้อยู่ ผู้อู่ตามใจผู้นอน
ครับ ครับ
นะครับ สุดท้ายเราก็จะมีความสุขทั้งครอบครัว มีลูกมีหลานเข้ามาแต่ละครั้ง อันนั้นก็ได้กิน อันนี้ก็ได้ถือกลับบ้าน
ครับ
ลูกหลานมันก็ดีใจ
ครับ
นะครับ ครอบครัวเรามั่นคง ครอบครัวเรามีความสุข ครอบครัวเราอยู่เย็นสบาย ไม่ว่าจะในน้ำเนาะ
ครับ
ในน้ำมีปลา บนคะนาก็จะมีข้าว
ครับ
นี่คือความสมบูรณ์ที่แท้จริง
ครับ
ของโคกหนองนาโมเดล
ขอบพระคุณท่านอดีตผู้ใหญ่ไกรศรมากครับ
อืม
ที่ให้มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันครับ สวัสดีคร
อืม ครับ สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
ครับครับ
Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ